เอาละสวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอยู่กันในเกม Devil May Cry วี กันต่อ นี่ก็เป็น part ที่ สิบสาม แล้วนะครับ มา ยิ่งอยู่ยิ่งยาก ยิ่งเล่นยิ่งยาก ไป ไปกันต่อเลย มันโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ ก็จะต่อกับ part หลุมนะครับ ลงไปเลย ลงไปอีก มีอะไรให้เก็บบ้าง ต้องการ เก็บพลังปีศาจ ชิบหายละ ชาร์จไว้ก่อน อุ๊บ อยากจะลงรวดไปเลยนะ แต่ว่า เราหิวอ่ะ เราต้องเก็บเก็บเกจก่อน เพราะว่าหลังๆมันยากนะครับ ถ้ามันยาก เราก็จะเอาทุกอย่างที่มี ผมว่าแม่งตีลังปีศาจเหมือนเดิมแน่ๆ ลานอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ <laughs> มาดิ ฮึบ ตาม ตามไปฟัน เฮ้ย มันมันถึกขึ้นเปล่าวะ ฟัน ฟัน อย่าหนี ได้ไหมเรา โอ้โห หนี ลูกมึง ลูกอีช่างหนี ลูกอีช่างโดด โอ้โห หนีอีกแล้ว กูตาม เอาดิ โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้โห โอเค วอลมังกร โอ้ย เชี่ย เกิน เกินไปพี่ แม่งเกินมาก อืม แม่งเอ้ย เปิดมาต้นเกมก็ทำกูเสียวซะแล้ว โอ้โห โหดสัตว์ โอเค ไปกันต่อ เก็บครบยัง เฮ้ย เลือด ชิบหายแล้ว เก็บเลือด เก็บเลือด เก็บได้ไหม ยังทันไหม ชิบหายแล้วไม่ทัน เฮ้ย ทันว่ะ โอ้โห ขอบคุณครับ โอเค เล็งดีๆ หาเลือดก่อน แม่ง จอย Xbox แม่งก็ลั่นเหลือเกิน จอย Play โฟร์ ผมเพิ่งพังไปนะ แม่งดิฟแล้ว อ้าว มา มาต่อ ต้องเอาตัวไหนก่อนดี ลำแสงเอ่ยเฉย โอ้โห ลำแสงเอ่ยเฉยไปดิ เราต้องเล่นเล่นอันนี้ ถ้าเจอตัวนี้จำได้ เล่นมิลาดเบดนะครับ เฮ้ย เชี่ย กูขอเลือด กูไม่ให้ เดี๋ยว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  ทิม มึงมาปลุกได้ยังไง แทง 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 เอ้ย โห โอ้ยโหไม่ ไม่ได้เลยว่ะ ไม่ได้เลย ที่แคบด้วย จบแล้ว ที่แคบอย่างนี้ กูปั่น อืม ปั่น ปั่นหมดอะ ปั่นหมด อืม จบ แม่ง เวน เฮ้ย ผมเติงนิดนึงนะ เพราะว่า ผมอยากได้ S ว่ะ อยากได้แรง S แบบทุกด่านอะ ผมไม่ได้ขอมากไปใช่ไหม โอ้โห แล้วตรงนี้ไปได้ปะ โอเค ไปได้อยู่ รู้ว่า Vergil จะไปไม่ได้ซะแล้ว นี่คืออะไรอะ เห็นนะ ข้างล่างมีอะไรไหม คือตอนนี้เราเลือด น้อยอยู่ใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราต้องการเลือด ทางไหนมีให้มีเลือดให้เราเราจะไป โอเคปะ ข้างล่างเหมือนจะไม่มีเลือด ลองดูทางนี้ดิ จะเป็นทางไปเก็บของนะครับตรงเนี้ย อยากจะโดดโดดไปเลย ดีไหมเอ้ย ทางนี้ดีกว่ามั้ง ดูถ้าของเล่นจะเยอะกว่า โอเค ไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ย เลือด ต้องลงให้ได้ตรงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด <laughs> โอ้ยหาแต่เลือด ฮึบ โอ้โห ข้างล่าง ข้างล่างต้องมีประเด็น แต่แม่งให้สู้แคบมากอะ เอาดีมา มา อือหือ ลำแสงเอ่ยเฉย อือ ไปก่อนเลย เฮ้ย เอาชนกันเอง เอาสวย อ่า สโลว์ไว้ก่อน อ๋อ ถ้าเราไปตีก็คือมันจะหายสโลว์นะครับ ปาดแม่ง เฮ้ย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  ลำแสงเอ่ยเฉย โอ้ยชิบหายแล้วโอเค เราต้องต้องจริงจังแล้ว อืมแทง จบ เฮ้ย โหแม่งจะลำแสงเอ่ยเฉยอย่างเดียวเลย <laughs> ติดยากเหลือเกิน ฮึบอ่ะแป๊บหนึ่งนะผมขอดูท่าแป๊บนึง โอเค ไป กระโดดลงบนคุกกี้ กระโดดลงบนแครกเกอร์ ปีศาจก็มีคุกกี้เหมือนกันเหรอเนี่ย ฮึบมีไหม มาไหม ผมว่ามา อ้าวไม่มา ที่อย่างนี้แล้วไม่มา ฮึบ ไม่มีอะไรแล้วเนาะเราเต็มหมดแล้วโอเคเราโดดยาวเลยนะครับ ฮึบอ้าว มากี่ตัวตัวอะไร สับก่อน สับ กูแทงแล้วกูมาเลย อืม อืม ควง ควงจบไหมจบแล้วหนึ่ง จบแล้วหนึ่งเหลืออีกกี่ตัว เอา หนีเก่งจังวะเฮ้ย กูโยกต่อย ต่อย ทุบจบไหมจบไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้สเต็ปใหม่ว่ะ เอาว่ะ เออเขาเรียกว่าโยกแบบ สเต็ปโยก ฮึบ ไป เฮ้ย ชิบหายแล้วด่านนี้กูจำได้แล้วบอสอะไร มา อุ้ยเชี่ยแต่ละตัว ต้องรวดเร็วนะครับ โอ้ย ต้องรวดเร็วนิดนึง ขอรวดเร็วนิดนึงนะครับ เจอของแข็งแต่ละตัวแม่งของแข็งจริง โอ้ สับ จบ หนึ่ง สับสับ หนุนเข้าโอเคหลบได้ ไปต่อ จบหนึ่งเหลือมึงมา กับกูหลายทีแล้วตัวเนี้ย นะ มา ขอทิมกับมึงหน่อยดิ อืมจบแม่ง ปุ๊บวับปุ๊บวับกูเอาบ้างดิ เฮ้ย เชี่ยแม่งเริ่มเหนื่อยว่ะ <laughs> โอ้โห แม่งเริ่มตึง แล้วหลังโอ้ยด่านนี้แม่งบอสกูตายแน่ไอ้ดาบไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไม่ spoil แล้วกันนะครับแต่แม่งเท่เป็นบอสที่ผม ผมคิดว่าเท่สุดในเกมเลยนะแล้วก็มันก็เคยโผล่มาในภาคสามนะครับ เป็นบอสที่สุดเท่ไปเลย แต่กูบอกเลยว่าไม่ได้มาแค่เท่ ยากสัตว์ <laughs> ยากแบบยากสัตว์ ข้างล่างนี้แน่นอน นี่ไง มีท่าให้กูซื้อด้วยอ่ะ ทีนี้ ผมว่าที่จะเหมาะกับมันก็น่าจะต้องเป็นอันนี้แหละเนาะ แต่ว่า อาจจะสาดพลังใส่มันหน่อยนะอาจจะต้องใช้อันนี้ไป เจอเลยหรือเปล่าอือหือนี่เลยหมาสามหัวไฟสายฟ้าน้ำแข็ง โคตรเท่ แต่โคตรอันตราย อืม หมาสามหาว ไม่รู้จักรู้แล้วว่ากูเป็นใครอ๋อนั่นไงเดี๋ยว <laughs> ขอโทษ น่าจะต้องเล่นเหมือนกันนะครับ ค่อยๆเข้านะครับ โอเคผมใช้ยามาตะ ยามาโตะดีกว่า ปั่น ได้ปั่นได้ปั่นต้องปั่น เฮ้ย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  มันจะแปลงร่าง อย่าเข้าใกล้ โอเคจำได้อยู่ครับตัวนี้ผมชอบมาก ชอบมาตั้งแต่ภาคสามเฮ้ย ปั่น ปั่น ท่านี้ผมจะพยายามจบ ผมจะพยายามจบด้วยอันติให้ได้นะตัวเนี้ย จะตะเท่น่าดู น้ำแข็ง แข็งมาต่อ โอ้กูแข็งแน่ โอ้ย ชิบหายแล้วแข็ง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  แข็งมุมกล้องมุมกล้อง แค่นี้กูก็กูก็จะ แค่นี้กูก็จะบ้าตายพอแล้วต้องมาสู้กับมุมกล้องอีก มีบอสสามคน โอ้ย โอเคโอเคเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้น้ำแข็งเข้าไม่ได้ว่ะ ขอโทษขอโทษขอโทษ อ๋อ โอ้ยแม่ง นี่แหละเชี่ย ว่าสายฟ้าน่าจะง่ายสุด หลบก่อน ผมขอใช้สมาธิเล่นแป๊บนึงนะครับ โอ้ยตบกูทีเดียว <laughs> ครึ่งหลอดโอเค มา กูตื่นละ ว่าไงมึงว่าไง เฮ้ย หลบรีบหลบ มาดิ ยิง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 สายฟ้าออกไปก่อน เฮ้ยกดผิด ไปโดนโออีกแล้ว โอเคไม่เป็นไร ถือว่า เฮ้ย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  โอเคเราไม่เข้านะครับ เราต้องเล่นไกลๆนะต้องแข่ง หนีอย่างเดียว โอ้โหหนีไม่พ้น กิ้งกิ้งกิ้งเราแล้วกันกิ้ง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  กิ้งไปก่อน ว้าว ไฟก็โหดว่ะ เอาแม่งยังไงดีวะเนี่ย อุ้ยหืม อ่า โอ้ย โอ้มึงยังไม่ตายสักหัวเลยเหรอควรจะตายสักหัวได้เลยนะ เราจะได้กระบองสามท่อนนะครับถ้าเราชนะ ตอนเป็นดันเต้แต่ว่า Vergil คงไม่ได้อะไรหึงได้ความมันอย่างเดียว บอกเลยว่า บันเทิงสุดๆ ตามแม่งกูไม่เอาแล้วมา มันแล้ว แรงเฉยๆได้ไหม เฮ้ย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  เอาละตีฟรี จะไม่ได้เกรดเลยจริงๆเหรอ เอาอีกแล้ว โอ้โหติด ติดโซ่ หืม ยากว่ะ โอ้ยโฉเกือบได้แล้วอะ เชี่ยเสียดาย หลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลโอ้โหแม่งเชี่ยกูจะ กูจะได้ใช้ทำให้ตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย ได้ไหมได้ไหม จะจบไหม มา จะจบกับกูไหม จบเถอะ โอ้โหไม่ตาย เชี่ย โอ้โหชิบหายแล้ว มาออกมาเพื่อน โอ้ยเชี่ย โอ้ย โอเคเราใช้ไอ้นี้พอนะ หมื่นเจ็ดเพื่อเลือดนิดนึง โอ้ย อืมจบแม่ง เวน โอเค เชี่ยเอ้ย โคตรยาก อืมบีเลยกูเป็นไงล่ะ ได้อยู่โอเค โอเคครับโอ้โหแม่งเหนื่อยเลย โอเคเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่เข้ามาแล้วดูแล้วก็รับชมกันนะครับ ก็เรามาถึงช่วงท้ายนะใครที่ยังอยู่ ดูกันจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณอีกทีนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันไว้นะครับ จะได้คอยติดตามกันต่อไปนะครับเราจะเป็นคอมมูเป็นชุมชนเป็นช่องที่ น่ารักนะครับผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <coughs> ผมจะ service ทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากดูเกมอะไรก็เพียงแค่โหวตแล้วก็ขอยอด sub ให้ถึงตามเป้านะครับผมผมจะเล่นให้ดู โอเค ครับผมยังไงก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผมยังไงก็ราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบายครับ